สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมโลกรั่ว มีข่าวสารโลกล่าสุดมาอัปเดตเช่นเคย พอได้อ่านข้อมูลก้อนนี้ผมนี่แบบหัวใจมันกระตุกวูบเลยทุกคน คือปกติข่าวความมั่นคงก็วุ่นวายพออยู่แล้ว แต่เรื่องที่กำลังจะเล่านี่ มันคือหมากระดับสั่นทั้งทวีป ที่สหรัฐเพิ่งวางลงบนโต๊ะ และผลสะเทือนมันไปไกลกว่าแค่ไต้หวันแบบสุดๆ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ เอาจริงนะ อันนี้ผมนั่งเล่าไปยังต้องตั้งสติทุกคำที่ออกจากปาก เพราะมันใหญ่จริง ใหญ่แบบที่ถ้าคุณกำลังถือกาแฟอยู่ อาจต้องวางก่อน ไม่งั้นมือสั่นหกเลอะตัวแน่นอน เริ่มจากเรื่องที่ทุกคนเห็นพาดหัวกันมาแล้วแหละ สหรัฐเพิ่งอนุมัติการขายอาวุธให้ไต้หวัน สอง ชุดใหญ่ ในระยะเวลาที่ใกล้กัน ชนิดแทบไม่ต้องกระพริบตา แต่ความพีคมันไม่ใช่ยอดเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์หรอกนะ ความพีคมันอยู่ที่อาวุธที่ส่งให้ไต้หวันคราวนี้ มันคือของจริง ของที่ประเทศในสนามรบจริงกำลังใช้ยิงกันอยู่ และที่ผมพูดว่าของจริงไม่ได้พูดให้เวอร์ แต่เพราะมันถูกพิสูจน์มาแล้วในสงครามยูเครนรัสเซีย ว่าเอามาใช้ทีไร ผลคือขีปนาวุธฝ่ายตรงข้ามแตกกลางอากาศรัวๆ แบบไม่เกรงใจใครทั้งนั้น แค่คิดภาพว่าไต้หวันที่เคยพึ่งพาระบบป้องกันเก่าๆ อยู่ดีๆ ได้รับเกราะเหล็กระดับเดียวกับยูเครน คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมจีนถึงเดือดจี๋แบบไม่บันยะบันยัง คือมันไม่ใช่แค่เพิ่มกำลังป้องกัน แต่มันทำให้จีนต้องคิดใหม่ว่า ถ้าจะบุกจะบุกยังไงให้เร็วพอ และคำตอบคือมันไม่เร็วเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เอาละขออธิบายให้เห็นภาพแบบชัดๆก่อนนะว่า สหรัฐส่งอะไรไปให้ไต้หวันบ้าง คร่าวๆ คือระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า NASAMS นี่คือชุดอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อยิงสกัดเครื่องบินรบ โดรน มิสไซล์พิสัยใกล้พิสัยกลาง แถมยังทำงานแบบเครือข่าย เซ็นเซอร์เต็มทิศทาง กองทัพจีนจะยิงมุมไหนก็มีโอกาสโดนล้มกลางฟ้า แบบให้รู้กันไปเลยว่า ของแท้เขาเป็นแบบนี้ พอไต้หวันมีของแบบนี้ เกมบนท้องฟ้ามันเปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนแบบหักศอกไม่เปิดไฟเลี้ยว แบบที่จีนพอรู้ก็คือขมวดคิ้วเป็นเลข แปด ทันที เพราะมันทำให้การบุกแบบสายฟ้าแลบที่จีนฝันไว้หลายปี พังลงตั้งแต่เซตแรก ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะ เพราะแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงยังบอกตรงกันว่า ขีดความสามารถนี้นี่แหละ ที่ทำให้จีนต้องเพิ่มต้นทุนการรบเป็นเท่าตัว และถามว่าจีนชอบไหม โอ้โห ไม่ชอบสิ ไม่ชอบขั้นสุด แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ เพราะสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่พูดกันคือ สหรัฐไม่ได้ขายเฉพาะของที่ยิงได้ แต่ขายของที่ทำให้ของที่ยิงได้ พร้อมรบทุกวันด้วย มันคืออะไหล่สำหรับฝูง เอฟ สิบหก ซี หนึ่งสามศูนย์ และเครื่องบินสนับสนุนต่างๆของไต้หวัน รวมมูลค่าเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ฟังแล้วแบบ เอาเฮ้ย นี่มันมัดรวมแพ็กเกจบินได้ทุกวันยิงได้ทุกวันเลยนะเนี่ย นี่แหละทำให้ผมบอกว่ามันไม่ใช่ดีลธรรมดา แต่คือการประกาศว่าเราจะไม่ปล่อยให้ไต้หวันถูกเล่นงานโดยไม่ตั้งตัวอีกต่อไป แล้วคิดดูสิ ไต้หวันโตขนาดไหน เล็กนะเล็ก แต่มันเหมือนจุดศูนย์กลางของสนามแม่เหล็กภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาคเลยก็ว่าได้ ใครคุมไต้หวันได้ เท่าคุมเส้นทางเดินเรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก ใครคุมได้ เข้ามีสิทธิ์บล็อกญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียทางทะเลได้แบบม้วนเดียวจบ พอมองในมุมนี้คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมสหรัฐต้องรีบทำ ต้องส่ง ต้องหนุนอย่างหนัก เพราะถ้าไต้หวันล้ม โดมิโนจะล้มทั้งภูมิภาคทันที ญี่ปุ่นอาจต้องติดตั้งระบบนิวเคลียร์ ฟิลิปปินส์อาจต้องตั้งฐานยิงมิสไซล์เพิ่ม เกาหลีใต้จะระแวงจีนมากขึ้นทุกปี และลองคิดดูสิว่าภูมิภาคบ้านเรา ไทย จะอยู่อย่างไรในโลกที่สองยักษ์กำลังงัดกันไม่เลิก ทีนี้ย้อนมาดูจีนครับ ปฏิกิริยาจีนไม่ใช่แค่ไม่พอใจนะ ไม่ใช่ระดับงอนเพื่อนบ้าน แต่เป็นระดับจะขีดเส้นแดงใหม่อีกรอบ โฆษกกระทรวงต่างประเทศออกมาพูดน้ำเสียงแข็งมาก แบบที่ถ้าเป็นเกม อาร์ พี จี ก็ประมาณเสียงบอสใหญ่กำลังโกรธสุดตัวว่า ไต้หวันคือเส้นแดงแรกของความสัมพันธ์จีนสหรัฐ ใครล้ำเส้นต้องรับผลกระทบหนัก จังหวะนี้ทุกสื่อในจีนกระเพื่อกันใหญ่ จนเกิดแรงกดดันภายในประเทศว่า จีนต้องตอบโต้อะไรบางอย่าง ไม่งั้นภาพลักษณ์ยักษ์ใหญ่จะสั่นทันที และจุดที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสคือ การตอบโต้ของจีนนี่แหละ ที่ทำให้บรรยากาศมันเหมือนหน้ามรสุมเข้า ทั้งเครื่องบินรบจีนเข้าใกล้ไต้หวันถี่ขึ้น เรือรบเข้ามาแหย่ เอ ดี ไอ แซด เกือบทุกวัน ดาวเทียมยังจับภาพได้ด้วยว่ากำลังพลจีนแถบฝั่งตะวันออกกำลังเสริมแบบผิดปกติ ซึ่งถ้าเป็นช่วงปกติผมยังเฉยๆ แต่ตอนนี้มันดันเกิดขึ้นหลังสหรัฐส่งของให้ไต้หวันแบบทันทีทันใด นี่สิ แปลก และเพราะมันแปลกนี่แหละ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่ข่าวขายของรายวัน แต่มันคือหมากเบื้องต้นของความปั่นป่วนรอบใหม่ ทั้งสองฝ่ายกำลังส่งสัญญาณกันแบบลับๆว่า กูเห็นมึงนะ มึงอย่าทำเกินกว่านี้ และการที่สหรัฐยอมส่งอาวุธระดับสนามรบให้ในช่วงเวลาแบบนี้ บอกทุกคนในโลกอย่างชัดเจนว่า อินโดแปซิฟิกกำลังจะเปลี่ยนกฎใหม่ทั้งหมด แล้วคุณผู้ฟังครับ ผมจะบอกให้เลยว่า เรื่องที่กำลังเล่าอยู่นี่ เป็นเพียงฉากเปิดของเกมนี้เท่านั้นเอง ฉากหลังมันใหญ่และลึกกว่านี้อีก เพราะดีล หนึ่งพัน ล้านนี้ มันผูกอยู่กับกลยุทธ์ สาม ชั้นของอเมริกา การกดดันตามกฎหมาย Taiwan Relation Act ระบบพันธมิตรญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และการห้ำหั่นกันในทะเลจีนใต้ ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังจะพาคุณไปสู่การวิเคราะห์ที่โคตรมัน และโคตรเข้มข้นในช่วงถัดไป ชนิดที่บอกเลยว่า ถ้าฟังแล้วไม่ว้าว ผมนี่จะงงมาก เพราะเงื่อนงำที่แท้จริงเพิ่งเริ่มครับ และสิ่งที่อเมริกาทำต่อจากนี้ มันยิ่งทำให้จีนต้องกัดฟันแน่นกว่าเดิมอีกหลายเท่า เดี๋ยวไปต่อกันในช่วงถัดไปแบบจัดเต็มชนิดชนเพดานเลย โอ้ย ทุกคน ถ้าตอนแรกว่าลุ้นแล้วนะ ตอนนี้คือระดับบีบพวงมาลัยจนลายนูนกันเลยทีเดียว เพราะช่วงนี้นี่แหละคือจุดที่สหรัฐเริ่มเปิดไพ่ทีละใบ แล้วจีนเริ่มเสียงสั่น ใจเต้นแบบไม่อยากให้ใครได้ยิน เอาจริงนะ ผมอ่านข้อมูลนี้แล้วแบบ เฮ้ย นี่มันหนังสงครามภาคใหม่หรือเปล่าวะ แต่ดันเป็นเรื่องจริงที่เกิดอยู่ตรงหน้าแบบสดๆ ร้อนๆ เรามาเข้าเรื่องให้มันดุขึ้นอีกหน่อยนะ เพราะสิ่งที่สหรัฐกำลังทำมันไม่ใช่แค่ขายอาวุธ แต่เป็นการปิดล้อมเชิงยุทธศาสตร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีเหลือช่องว่างให้จีนหายใจสะดวกแม้แต่นาทีเดียว ก่อนอื่นต้องเล่าให้เห็นภาพว่าทำไมดีลอาวุธ หนึ่งพัน ล้านครั้งนี้ มันถึงเหมือนระเบิดอารมณ์ของปักกิ่ง เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้เลย สหรัฐไม่ได้แค่ส่งอาวุธให้ไต้หวัน แต่ส่งของที่จีนกลัวที่สุด คือระบบที่ทำให้ภาคอากาศของจีนไร้ความได้เปรียบ ฟังแล้วแบบ เอาเฮ้ย อันนี้มันชกเข้ากลางลำตัวชัดๆเลยนะคุณ แต่ความโหดมันอยู่ตรงนี้ นี่แค่ชั้นแรกเท่านั้น เพราะสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยคือ สหรัฐมีแผน สาม ชั้น ที่เล่นไปพร้อมกัน แบบอ่านแล้วขนลุกจริง ชั้นแรก หยุดจีนที่ไต้หวันให้ได้ก่อน ตรงนี้คือการเสริมเกราะให้ไต้หวันแบบสุดลิ่มทิ่มประตู ทั้งอากาศ ทั้งทะเล ทั้งพื้นดิน เพื่อให้จีนบุกไม่สำเร็จตั้งแต่นาทีแรก จีนรู้ดีว่าถ้าแผนบุกช้าแม้แต่ สี่สิบแปด ชั่วโมง สหรัฐกับญี่ปุ่นจะมีเวลาขยับ แล้วเกมจะเปลี่ยนไปตลอดกาล พูดกันตรงๆคือ สหรัฐกำลังสร้างกำแพงเหล็กที่บอกจีนว่าจะบุกใช่ไหม อ้าว ลองสิ แล้วเดี๋ยวรู้เลยว่าค่าเสียหายมันคูณ สิบ ลองคิดภาพนะ ถ้าคุณเป็นจีน เห็นไต้หวันมีNASAMS เต็มเกาะ มี เอฟ สิบหก พร้อมบิน มีเรดาร์เชื่อมโยงกันทุกจุด คือมองจากฝั่งจีนแล้วจะต้องมีมุมหนึ่งในใจที่พูดว่า เออ มันยากชิบหายแล้วเนี่ย ชั้นที่สอง ล้อมจีนจากทุกทิศแบบเนียนๆ โอ้โห ตรงนี้นี่แหละที่ผมอ่านแล้วแบบโคตรรู้เลยว่าใครเล่นหมากเป็นใครเล่นแรง เพราะสหรัฐกำลังพยายามสร้างกำแพงพันธมิตรรอบจีนแบบไม่ต้องประกาศ ญี่ปุ่นก็พูดแล้วว่า ถ้าจีนยิงไต้หวัน ญี่ปุ่นอาจต้องเข้าช่วย ฟิลิปปินส์ซ้อมรบหนักขึ้นเดือนเว้นเดือน ออสเตรเลียทุ่มงบอีกเพียบ เกาหลีใต้จับตาใกล้ชิด อินเดียก็เริ่มขยับมือบนชายแดน และไฮไลท์คือ สหรัฐกำลังคุมจุด choke point ในทะเลจีนใต้ และช่องแคบที่กองทัพเรือจีนต้องผ่านถ้าอยากออกสู่แปซิฟิก มันเหมือนคุณกำลังขับรถจะออกจากบ้าน แล้วมีด่านตำรวจตั้งหน้าหลังซ้ายขวา แบบไปทางไหนก็เจอหมด จีนเห็นแบบนี้แล้วจะนิ่งได้ยังไงล่ะ จีนเลยตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินเข้าพื้นที่ไต้หวันถี่แบบบ้าเลือด เรียกง่ายๆว่า ไม่ยอมให้โดนกดอยู่ฝ่ายเดียว คือเรื่องนี้มันตึงจริงชนิดที่ผมนั่งคิดว่า เออ ถ้าขับเครื่องบินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ สักวันต้องมีเครื่องหนึ่งใกล้ชนกันจริง ๆ แล้วไฟมันจะลุกแบบไม่ตั้งใจแน่นอน ชั้นที่ สาม การเมืองในสหรัฐเองก็ผลักเกมให้แรงขึ้น ข้อนี้โคตรน่าสนใจ เพราะมันคือเรื่องที่ทำให้สถานการณ์ร้อนเร็วแบบไม่จำเป็น ตอนนี้สหรัฐมีการแข่งขันทางการเมืองภายในเรื่อง ใครแข็งกับจีนกว่า ฝ่ายหนึ่งบอกให้เสริมไต้หวันอีก ฝ่ายหนึ่งบอกต้องส่งอาวุธเพิ่ม ฝ่ายหนึ่งบอกจีนคือภัยคุกคามหมายเลขหนึ่ง พอรัฐบาลประชาธิปัตย์ริพับลิกันแข่งกันแบบนี้ ใครๆก็ต้องทำตัวให้ดูแข็ง แล้วผลคือตึงขึ้นทุกด้าน มันเหมือนมีคนเล่นเกมอยู่สองฝ่าย แต่ทุกคนอยากโชว์ว่าตัวเองเล่นเก่งกว่า แล้วผลงานที่ออกมาคือการขยับอาวุธชิดทะเลจีน ในระดับที่จีนหงุดหงิดแบบสุดขีด จีนก็เลยต้องประกาศโต้กลับเสียงดัง ๆ ว่า ใครล้ำเส้นจะมีผลลัพธ์ที่เลวร้ายแน่นอน ฟังแล้วแบบ โอ้โห อันนี้คือคำที่ไม่อยากได้ยินในสถานการณ์แบบนี้เลยนะคุณ ลึกกว่านั้นอีก สิ่งที่จีนกลัวที่สุดไม่ใช่อาวุธ แต่คือการเปลี่ยนกฎเกม จีนรู้ดีว่าถ้าไต้หวันเริ่มกลายเป็นแดนป้องกันระดับสูง แล้วสหรัฐเพิ่มอาวุธอีกเรื่อยๆทุกปี อีกไม่นานจีนจะไม่กล้าบุกเลย เพราะความเสี่ยงมันสูงเกินไป ทหารจะตายเป็นหมื่นเป็นแสนในไม่กี่วัน แพ้ก็คือจบ เสียทั้งเกียรติ เสียทั้งเศรษฐกิจ เสียทั้งอำนาจในประเทศ จีนเลยต้องรีบสร้างภาพว่ายังคุมเกมได้ ทั้งซ้อมรบ ทั้งประกาศเตือน ทั้งขู่ฟิลิปปินส์ ขู่ญี่ปุ่น ทั้งส่งเรือรบไปป่วน ทั้งบินวนรอบไต้หวันจนเหมือนจะบินเข้าบ้านใครก็ไม่รู้ ทั้งหมดนี้เพื่อบอกโลกว่า กูยังอยู่ กูยังไม่ยอม แต่ในความจริงลึกๆแล้ว จีนกำลังกังวลหนักว่าตัวเองกำลังถูกปิดล้อมทางยุทธศาสตร์แบบช้าๆ แต่ชัวร์ๆและจังหวะนี้แหละ ที่ผมพูดได้เลยว่า จีนเริ่มไร้อารมณ์ อย่างที่คุณเห็นการตอบโต้ของจีนช่วงนี้ มันออกมาหนักขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่แคร์สายตาใครแล้ว คือระดับที่ผมคิดเลยว่า ถ้าจีนมี ไอ จี Story จีนคงโพสต์พื้นดำพร้อมฟอนต์แดงคำว่า หยุดล้ำเส้นกูไปแล้วอะประมาณนั้น จีนไม่ใช่แค่โกรธ จีนไม่ใช่แค่ไม่พอใจ แต่จีนรู้สึกว่าตัวเองถูกบีบจนหลังติดกำแพง และเมื่อยักษ์ถูกบีบ การตอบโต้นี่แหละที่น่ากลัวที่สุด แล้วเรื่องสำคัญคือ ทุกอย่างที่อเมริกาทำมันไม่ได้จบแค่ดีลอาวุธนะ มันคือการสร้าง architecture ใหม่ทั้งภูมิภาค ระบบพันธมิตรใหม่ กฎใหม่ เส้นแดงใหม่ ทั้งหมดนี้นำไปสู่ความจริงข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ สหรัฐกำลังเตรียมสนามรบสำเร็จรูปไว้ตั้งแต่ก่อนยิงนัดแรกด้วยซ้ำใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ผมไม่ได้พูดให้เวอร์ มันคือสนามรบที่สร้างไว้ล่วงหน้า แบบพร้อมเสียบปลั๊กแล้วเปิดฉากได้ทันที และไอ้เรื่องนี้นี่แหละ ที่เราจะฟังต่อกันในตอนสุดท้าย เพราะมันแรงกว่าเดิมอีกหลายเท่า ตอนถัดไปผมจะเล่าเรื่องที่จีนกลัวสุดหัวใจ ว่าสหรัฐกำลังทำอะไรหลังบ้าน และเรื่องที่อเมริกาอยากให้จีนไม่รู้ รวมถึงสิ่งที่ประเทศรอบภูมิภาคกำลังเตรียมไว้แบบลับๆ บอกเลย อันนั้นน่ากลัวจริง และมันอยู่ไม่ไกลจากวันนี้เลยด้วย โอ้โห ทุกคนหายใจลึกๆก่อนเลยนะ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดในตอนนี้ มันคือแก่นแท้ของเกมที่สหรัฐกับจีนกำลังดึงเชือกกันอยู่แบบสุดแขน เอาจริงนะ ตอนแรกผมคิดว่าดีลอาวุธ หนึ่งพัน ล้านนี่คือไฮไลท์แล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ มันแค่ประตูด่านแรกเท่านั้นเอง เพราะของจริง ผมหมายถึงของจริงที่แบบอ่านแล้วหลังเย็นวาบ มันอยู่ตรงนี้เลย คือหลังบ้านของอเมริกาเนี่ย เขากำลังทำบางอย่างที่คำว่าเตรียมพร้อมยังเบามาก ยังไม่พอ เขากำลังปูสนามรบสำเร็จรูปเอาไว้ก่อนสงครามจะเริ่มด้วยซ้ำ พูดแบบไม่อ้อมคือ ถ้าจีนบุกไต้หวันจริง อเมริกาพร้อมเสียบปลั๊กแล้วไฟติดทันทีอ่ะ มันขนาดนั้นจริง ๆ ลองฟังดีๆนะ เพราะผมรับรองว่าตอนนี้คุณจะอ้าปากค้างแน่นอน จุดแรกที่ทำจีนกลัวที่สุด สหรัฐกำลังล้อมวงแบบเส้นด้ายเดียวก็ไม่ให้รอด คือถ้าพูดแบบภาพรวม มันเหมือนอเมริกากำลังทำกับดักยักษ์สำหรับกองทัพจีนเลยนะ ไม่ใช่ล้อมธรรมดา แต่เป็นล้อมแบบปิดอากาศ ปิดทะเล ปิดเส้นทางลับ ปิดจุดหลบ ปิดจุดซ่อน เหลือแค่ช่องเดียว แล้วในช่องนั้นก็มีคนถือปืนรออยู่แล้วด้วย จีนเพิ่งดูแผนที่ใหม่ แล้วคงรู้สึกเหมือนมีคนลากสี่เหลี่ยมรอบบ้าน แล้วเขียนว่า ขยับก็เจอ หนีก็โดน คือญี่ปุ่นเองก็เริ่มเตรียมเครื่องบินขับไล่ระดับทันสมัยที่สุด ฝั่งฟิลิปปินส์ก็เริ่มอนุญาตให้สหรัฐตั้งโครงสร้างทางทหารเพิ่มในเกาะใกล้ช่องแคบบาชิ ออสเตรเลียก็เสริมระบบมิสไซล์ไว้อย่างแน่นเหนียว ทุกประเทศรอบจีนขยับพร้อมกัน แถมจังหวะเดียวกันด้วยนะ โอ้ย คุณฟังแล้วถามผมได้เลยว่า เฮ้ย นี่นัดซ้อมกันไว้ก่อนเหรอ ขอพูดตรงๆเลย ใช่ครับ มันคือ pattern ของการซ้อมแบบไม่ต้องนัดหมาย แต่ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองดี และจีนเห็นอะไรแบบนี้ จะไม่หวั่นได้ยังไงล่ะ จุดที่ สอง สหรัฐกำลังเปลี่ยนไต้หวันจากเกาะเล็ก ให้เป็นป้อมปราการลอยน้ำ นี่คือเหตุผลที่ดีลอาวุธสองชุดใหญ่เกิดขึ้นติดๆกัน เพราะอเมริกากำลังดันไต้หวันไปอยู่ในสถานะใหม่ สถานะที่ใช้คำว่า ยึดให้ได้ยากโคตรๆได้แบบไม่ต้องอายใครเลย ระบบ NASAMS ทำให้ท้องฟ้าปลอดภัยขึ้น อะไหล่ เอฟ สิบหก ทำให้กองบินพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรดาร์ใหม่ทำให้เห็นขีปนาวุธเร็วขึ้น ระบบสกัดโดรนทำให้บุกแบบรัสเซียใช้ไม่ได้ ลองจินตนาการนะ ถ้าจีนจะเริ่มยิงมิสไซล์เขาต้องคำนวณใหม่หมด ถ้าจะยกเรือรบเข้ามา ต้องเผื่อช่องโหว่เพิ่ม ถ้าจะส่งโดรน ต้องเตรียมโดรนมากกว่าเดิมหลายร้อยตัว ทุกอย่างกลายเป็นเรื่อง แพงขึ้น เสี่ยงขึ้น ช้าขึ้นทั้งหมด และจีนรู้ดีว่า ถ้าการบุกช้า ถ้าปับสหรัฐมีเวลาแทรกทันที จีนกลัวแบบสุดลิ่มจริง ๆ ตรงนี้ จุดที่ สาม การทูตซ้อนแผน ที่จีนอ่านไม่ออกว่าจริงหรือหลอก ตรงนี้คือเรื่องที่ผมอ่านแล้วแบบสันหลังมันลุกเลยนะ เพราะสหรัฐไม่ได้แค่เล่นทางทหาร เขายังเล่นทางการทูตแบบ psychological warfare สร้างสัญญาณกำกวมเต็มไปหมด วันนี้สหรัฐบอกว่ายืนข้างไต้หวัน พรุ่งนี้โฆษกอีกคนออกมาพูดว่า ยังเดินตามนโยบายเดิมไม่สนับสนุนเอกราชไต้หวันนะ วันต่อมาเจ้าหน้าที่อีกคนพูดว่า เราจะปกป้องไต้หวันด้วยวิธีที่เหมาะสม จีนฟังแล้วคือ เอ้า ตกลงยังไงกันแน่วะเนี่ย ความกำกวมแบบนี้อันตรายมากนะ เพราะมันทำให้จีนเดาความตั้งใจอเมริกาไม่ออก และในสงคราม ความไม่แน่นอนนี่แหละ น่ากลัวที่สุด ลองคิดภาพนะ ถ้าคุณกำลังจะเริ่มเค้นฆ่า แล้วอีกฝ่ายยืนเฉยๆ แต่ยิ้ม คุณไม่รู้เลยว่าคนยิ้มกำลังคิดอะไรอยู่ อารมณ์ปักกิ่งตอนนี้คือแบบนั้นเลยครับ จุดที่ สี่ จีนเริ่มตอบสนองแบบคนที่โดนบีบจนหลังชิดกำแพง อันนี้คือสัญญาณที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกจับตาเลย เพราะจีนเริ่มตอบโต้ด้วยความเร็วที่ผิดปกติ เครื่องบินรบจีนเข้าพื้นที่ใกล้ไต้หวันเพิ่มขึ้นเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงสั้นๆ เรือรบจีนเคลื่อนใกล้เกาะเล็กๆของฟิลิปปินส์แบบไม่สนใจเสียงเตือน งัดคำพูดแข็งแรงออกมารัวๆ ระดับ ใครเล่นไฟจะถูกไฟเผา จีนกำลังส่งสัญญาณว่า อย่าคิดว่ากูจะแยกออกจากเกมนี้ กูไม่ถอยนะ แต่ปัญหาคือ เมื่อเสือรู้ตัวว่ากำลังถูกล่า เสือจะดุขึ้นทันที และจังหวะแบบนี้เองที่อันตรายที่สุด เพราะความตึงแบบนี้ มันไม่ต้องมีใครตั้งใจยิงก่อน มันอาจเกิดอุบัติเหตุแบบเครื่องบินเฉียดกัน เรือชนกัน แล้วไฟมันลุกโดยที่ไม่มีใครได้คิดเลยสักนาทีเดียว จุดสุดท้าย ใกล้ที่สุดแล้วกับยุคที่อินโดแปซิฟิก มีแต่ควันปืนแต่ไม่ยิง คือผมอยากพูดตรงๆนะ ตอนนี้ทั้งจีนและสหรัฐต่างก็ไม่อยากเริ่มสงคราม แต่ทั้งคู่ไม่สามารถถอยได้ เพราะถ้าถอยท่อแป๊ดเสียหน้า ท่อแป๊ดเสียอิทธิพลระยะยาว ไต้หวันจึงกลายเป็นเหมือนเวทีมวยปล้ำที่ทั้งสองยักษ์เดินวนกันไปมา แสดงท่าหลอกกัน แกล้งขู่กัน ขู่จนระดับที่คนดูแทบหายใจไม่ทัน และบรรยากาศแบบนี้แหละ ที่ทำให้นักวิเคราะห์เรียกช่วงนี้ว่า ยุคก่อนพายุใหญ่ ซึ่งเป็นยุคที่อันตรายกว่าช่วงยิงกันจริงอีกนะ เพราะก่อนยิง เกมมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มันเต็มไปด้วยการแสดงพลัง มันเต็มไปด้วยอารมณ์ มันเต็มไปด้วยความเข้าใจผิดที่สะสมกันหลายชั้น และตอนนี้อเมริกากับจีนกำลังแทงใจดำกันอยู่ทุกด้าน ทั้งอากาศ ทั้งทะเล ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งการทูต ทุกอย่างมันซีดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนน้ำถูกต้มจากไฟอ่อนจนถึงไฟแรง คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดที่เล่ามาในทั้ง สาม ตอนนี้ คือโครงสร้างสนามรบเงา ที่กำลังถูกประกอบขึ้นช้าๆ แต่แน่นมาก และผมบอกได้เลยว่า ถ้าช่วงไหนคุณเห็นข่าวว่า อากาศแถวหวันมีแรงกดดันผิดปกติ นั่นไม่ใช่ข่าวลมฟ้าอากาศ นั่นคือแรงกดดันของโลกทั้งใบที่ถูกอัดเอาไว้ในจุดเดียว คำถามคือ ใครจะก้าวพลาดก่อน จีน สหรัฐ หรือไต้หวันที่โดนหนีบอยู่ตรงกลาง ไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งที่ตอบได้แน่นอนคือ ยุคต่อจากนี้อินโดแปซิฟิกจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และทุกประเทศรวมถึงไทย ต้องเตรียมรับมือกับโลกที่หมุนเร็ว และแรงกว่าเดิมหลายเท่า โลกกำลังไปสู่ภาวะตึงนิ่ง ที่เหมือนสายน้ำก่อนแตกเขื่อน และตอนที่มันแตก มันจะไม่ใช่เรื่องของสองประเทศ แต่มันคือเรื่องของโลกทั้งใบจริง ๆ